สวัสดีค่ะ หลังจากที่ละหมาดตาราเวห์เสร็จแล้ว เราไปซื้อของกินกันค่ะ จะเป็นเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ลูกเท่าไหร่นี่
25 บาท
เบอร์เกอร์ลูก 25 บาทค่ะ ทุกคนลองเปิดดู อันนี้เป็นขนมที่ขายกันในหมู่บ้านหลังจากที่ละหมาดตาราเวห์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ลูก 25 บาท
25 บาท
แล้วก็จะมีอะไรอีกลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นนี้คือแท่งหนึ่งคือจะ6บาท
แท่งหนึ่ง6 บาท
แท่งหนึ่งนี้คือ6บาทหมดเลยนี่ ลูกชิ้น และนี่อะไรนี่
แล้วก็อันนี้ยำมาม่าทะเล
อันนี้ยำมาม่าทะเลเท่าไหร่ 30 บาท
30 บาท
เยอะมากเลยทุกคนเป็นห่อขนาดใหญ่เลย30 บาท และนี่อะไรนี่
อันนี้ยำข้าวโพดไก่ยอ
อ๋ออันนี้ยำข้าวโพดไก่ยอกี่บาทนี่
25 บาท
25 บาทยำข้าวโพดไก่ยอถุงใหญ่มากเลยทุกคนแล้วก็ของใหญ่มากเลย เดี๋ยว เปิดเรามากินกัน
โหเปิด โหดูมัดสิ
มัดแน่นมากทุกคนเวลาแกะนี่คือ ลำบาก บางร้านเขาแบบว่า กว่าจะเปิดได้นี่ลำบากเลยต้องเอามีดมาตัดหัวมันออก แกะลำบากอยู่
ตัดหัวนี่หรือตัดหัวไม่คะ
<laughs> ตักหัวถุงนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะดูว่า มันจะน่ากินขนาดไหนนะทุกคนถุง30 บาทนะ โอ้ถุง30 บาทคน ยำอะไรนะยำมา
มาสดะทะเล
ม่า เซดะ
ทะเล
ทะเล
เด็ด
จะมีกุ้งกี่ตัวกุ้ง
4 ตัว
กุ้งขนาดใหญ่เหมือนกันเลยทุกคน4 ตัว30เท่าไหร่นะ
30 บาท
30 บาททุกคนดูสิ โอ้โห จานใหญ่มากเลยทุกคน
อันนี้
เร็วแกะ อันนี้
25 บาท
อะไรอันนี้
ข้าวโพดไก่ยอ
ข้าวโพดไก่ยอถุง25 บาท ยำข้าวโพดไก่ยอทุกคน โอ้น่ากินมากเลย ถุง25 บาททุกคน อันนี้ถุง
ไก่ยอเยอะมาก
ไก่ยอเยอะมากขายกันในหมู่บ้านทุกคนไม่แพง นี่ก็ ยำมาม่าทะเล อันนี้ยำไก่ยอแล้วก็จะมีลูกชิ้นแล้วก็เบอร์เกอร์ ค่ะวันนี้พวกเราขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ